สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับนุกในคลิปวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยนุกจะพาเพื่อนๆนะคะ แต่งหน้าไปเรียนนะคะ ไปเรียนมหาลัยนั่นเองนะ เป็นการแต่งหน้าไปมหาลัยที่สะดวกรวดรวดเร็วนะคะ สามารถตื่น แปดโมงห้าสิบห้าแล้วก็เก้าโมงออกไปเรียนได้เลยนะงั้นเดี๋ยวเราไปตามดูกันดีกว่าค่ะว่ามันจะง่ายหรือว่ามันจะรวดเร็วแค่ไหนค่ะไปดูกันเลย ก็จะเอาของที่ใช้จริงๆเนี่ยมาใช้ให้เพื่อนๆดูแล้วก็แต่งให้ดูจริงๆเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่งไปเรียนแต่งยังไงนะคะ เริ่มแรกเลยก็จะใช้เป็นอย่างสองอย่างนี้คู่กันนะคะ เป็น ดี ดี beautylush นะคะ สีเบจศูนย์หนึ่งนะคะแล้วก็แปรงที่เป็นลักษณะแบบแปรงอย่างนี้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเช้าๆอย่างเงี้ยมันรีบแล้วมันเกลี่ยเร็วกว่านะ ที่เลือก บี บี อันนี้นะคะ เพราะว่ามันขาวดีนะหนูไม่ค่อยเจอ บี บี ที่มันขาวสำหรับหน้าตัวเองนะคะ แล้วมันก็ไม่ drop เลยระหว่างวันนะ มันบางทีเราเรียนแบบแปดโมงเก้าโมงอยู่ถึงแบบ ห้าโมงสี่โมงอย่างเงี้ยมันแบบ มันนานมากจริงๆนะ คือเรียนจนง่วงแล้วง่วงอีกมันก็ไม่เสร็จสักที ถ้าเกิดว่าแบบ ใช้อะไรที่มันสี drop อยู่ตั้งแต่เช้ายันเย็นอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างแบบแย่มาก เพราะว่าน่าจะแบบเหมือนโดนเล่นของมาเลยอะเพราะว่ามันจะคล้ำมากนะคะ เนี่ยพอเราใช้แปรงอย่างเงี้ยมัน blend นะมันก็ เร็วด้วยแล้วก็แบบ ขาวติดทนนานไปเลย อย่าลืมทาคอ เขาก็มีแบบสีเขียวสีชมพูอะไรอย่างงี้ด้วยนะ แต่ว่า สีสีเนื้อใช้งานง่ายมาก เนี่ยมันใช้แค่แบบปั๊มเดียวกับแปรงเนี่ย หน้าก็แบบ โอเคเลย ต่อมานะคะ ขอลงคอนซีลเลอร์นิดนึงนะคะ เป็น Easy Cover Stick Concealer นะ เนื่องจากว่าคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะ มันง่ายดีแล้วก็แบบมันหยิบง่ายที่สุดแล้ว ก็เลยเอามาใช้นะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ นุกก็จะใช้กับแปรงอันเดิมนี่แหละ ทำการเกลี่ยใต้ตา หรือไม่ก็แบบรีบๆมากๆก็ใช้นิ้วไป นะ สำหรับที่เขียนคิ้วนะคะ นุกมีลูกรักตัวใหม่นะ เป็น Soap and Glory นะคะ ใช้ดีดีสีน่ารักมาก สีแบบสีอ่อนๆกำลังดีนะ แล้วมันไม่ค่อยแบบลบระหว่างวันอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ชอบ แถมสีมันก็โอเค ไม่แย่ไม่แย่ เนื้อมันใช้ง่ายดีนะคะ มัน มันเขียนขึ้นโครงคิ้วง่าย มัน มันง่ายมันอะไรเงี้ย บางทีแบบเช้าๆนี้เราก็ไม่รู้ว่าแบบเราเราเขียนคิ้วตรงไหมแต่ยังไงก็ต้องมีคิ้วไว้ก่อน บางทีแบบนุกใช้เวลาแต่งหน้าจริงๆไปเรียนเนี่ยน้อยมากๆเพราะว่าบางทีตื่นก็แบบ อีกห้านาทีไปเรียนอย่างเงี้ยก็ต้องรีบแต่งนิดนึงนะ ต่อไปนะคะเพื่อความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ความง่ายนะคะจะใช้อันนี้เลย เป็นอายแชโดว์นะส่วนใหญ่ก็ใช้อยู่สองสีนะคะคือสีขาวแล้วก็สีทองนะ นุกจะลงไอ้ glitter สีทองนี้นะคะให้ทั่วเปลือกตาบนเลยค่ะแตะแค่นิดเดียวนะให้มันเป็นแบบ ประกายประกายเฉยๆนะ ตายังไม่หายช้ำเลย มันก็จะเป็นประกายสีทองทองนะมองแทบไม่เห็นเลย อีกสีหนึ่งนะคะก็ใช้สีขาวเลยใช้กับแปรงที่เขาให้มาเนี่ยแหละอย่างเงี้ยมันจะง่ายต่อการแต่งหน้านะคะ นุกก็ไม่ทาอะไรมากทาลงไว้ถุงใต้ตาอย่างเดียวให้มันแบบ ป๊อปขึ้นมาเฉยๆ ใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องมีนะคะ นุกเน้นแบบว่าความรวดเร็วในชีวิตมากๆนะ ส่วนตานะคะวันที่ไปเรียนเนี่ยจะไม่แต่งเยอะเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนด่านะคะแล้วก็กรีดอายไลเนอร์ค่ะอันนี้เป็น Mistine Super Black นะ บางวันนะนุกก็จะกรีดข้างล่างลงมาด้วยนะแล้วแต่วัน มาที่ดัดขนตากับปัดมาสคาร่านะคะก็จริงๆแล้วจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะมาสคาร่ามันมีเยอะแยะมากนะตอนนี้ก็ ลองใช้ไปเรื่อยๆค่ะวันนี้ก็ใช้ตัวใหม่เหมือนกัน มาสคาร่าอันนี้มัน ค่อนข้างหนาดีนะคะแล้วก็แบบยาวดีด้วย แต่ว่า ข้อเสียก็คือล้างออกยากหน่อยนึง หัวแปรงด้านบนมันเล็กดีนะแบบว่าปัดแล้วมันสะพรึงดี ปัดแก้มนะคะนุกจะใช้ของทาร์ตเลยอันนี้นะ สีนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเร็วดีนะแล้วมันมีแบบครบทุกอย่างเลยอะ แล้วแต่นะบางทีแบบวันนี้ก็ไม่ได้ปัดแก้มสีนี้อะไรเนี่ย ก็จะแล้วแต่วัน แต่ก็จะเน้นแบบว่าไม่ได้แบบปัดสีแรงมากเพราะว่า เกรงใจเพื่อน ที่ปัดแก้มของทาร์ตเนี่ยมันอยู่นานดีนะคะ แบบ ครั้งเดียวมันก็อยู่ทั้งวันแล้วแต่ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ การทาลิปนั่นเองนะ อันนี้ใช้เป็นลิปเพนนะคะ ก็เป็นแบบเนี้ย มันไม่ทนมาก แต่ว่ามันถูกดีนะ อันนี้คือสีศูนย์เจ็ดนะคะ เป็นสีออกแดงๆนิดนึงนะ วันที่ไปเรียนเนี่ยนุกจะชอบทาสีแดงๆ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าไม่ซีดนะคะ เพราะว่าเป็นคนหน้าซีดง่ายนะ แต่ว่าอันนี้เวลาที่แห้งแล้วมันจะเป็นขุยนิดนึงนะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้รับความรู้นะคะในคลิปนี้นะสำหรับการเลือกเครื่องสำอางในคลิปนี้เนี่ยมันก็จะแบบง่ายๆ แล้วก็สามารถใช้ได้รวดรวดเร็วทุกอย่างนะคะ นะก็ไปลองหาซื้อหาตามกันได้นะ ทุกอย่างในคลิปนี้เนี่ย confirm ว่าใช้จริงนะเออเพราะว่ามันเร็วดีนะ confirm จากคนตื่นสายค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย